MSI SUMMIT E สิบสาม Flip EVO โน้ตบุ๊กพับได้ สามร้อยหกสิบ องศา มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีน ฟิล์มเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ รวมถึงชาวเกมเมอร์เนี่ย ต้องรู้จักค่าย เอ็ม เอส ไอ กันแน่นอนค่ะ เพราะเขาคือผู้ผลิตเมมบอร์ดรายใหญ่ของทางไต้หวันนะคะ ที่ผันตัวเองค่ะ มาพัฒนาอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ ครบวงจรเลย ไม่ว่าจะเป็นเมมบอร์ด การ์ดจอ คอมพิวเตอร์ หรือว่าโน้ตบุ๊ก รวมไปจนถึงเซิร์ฟเวอร์เลยค่ะ ซึ่งหลายๆรุ่นนะคะ เขาก็ออกแบบมาเอาใจคอเกมมากๆเลยนะ เพราะสามารถเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลนะคะ เพราะว่าการ์ดจอของเขาเนี่ยเป็นระดับกลางไปจนถึงระดับสูงเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ เขาได้ออกแบบโน้ตบุ๊กสำหรับคนทำงานนะคะ สามารถที่จะพับเป็นแท็บเล็ตก็ได้ รวมถึงการทำงานในระดับมืออาชีพนั่นเองค่ะ ว่าแต่สเปคจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย และโน้ตบุ๊กตัวนี้นะคะก็คือ เอ็ม เอส ไอ SUMMIT E สิบสาม Flip EVO นั่นเองนะคะ ดีไซน์ของเขานะคะจะมีความเท่นะ แล้วก็สีของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำด้านค่ะ ตัดกับสีทองรอบๆตัวเครื่องนะคะ วัสดุนะคะก็จะเป็นอลูมิเนียมคุณภาพสูงนั่นเองค่ะ น้ำหนักนะเบามากๆเลยนะคะ เพียง หนึ่งจุดสามห้า กรัมเท่านั้นค่ะ ส่วนความหนานะคะจะอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า มิลค่ะ เบาขนาดนี้พกพาไปไหนมาไหนสะดวกมากๆเลยค่ะในส่วนของแป้นพิมพ์นะคะ ก็ยังมีไฟนะคะอยู่ใต้แป้นพิมพ์ทุกปุ่มเลยนะคะ นอกจากนี้ในส่วนของทัชแพดค่ะจะมีความกว้างเป็นพิเศษนะ แล้วก็มีระบบสแกนลายนิ้วมือมาให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะทำการล็อกตัวเครื่องหรือปลดล็อกก็ทำได้อย่างสบายๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีระบบรักษาความปลอดภัย Windows Hello ค่ะ ก็คือการปลดล็อกด้วยหน้าจอก็ได้หรือสแกนลายนิ้วมือก็ได้ค่ะและการออกแบบโดยรวมของเจ้าตัวนี้นะคะ เขาจะใช้สัดส่วน Golden Ratio นั่นเองค่ะ หรือว่าสัดส่วนทองคำนะคะ คือโดยรวมแล้วนะคะ จะเป็นสัดส่วนที่สายตามนุษย์อย่างเราค่ะ มองแล้วรู้สึกสบายตาและลงตัวนั่นเองค่ะ และตัวนี้นะคะ เขาเป็นโน้ตบุ๊กแบบฟลิปนั่นเองค่ะ เราจะใช้งานแบบธรรมดาก็ได้นะคะ หรือแบบ สามร้อยหกสิบ องศาก็ได้ รวมไปถึงจะใช้แบบแท็บเล็ตก็ได้เช่นกันนะคะ แถมเขายังมี เอ็ม เอส ไอ Pen มาให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบจดงานเยอะๆนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยค่ะตัวนี้ หน้าจอขนาด สิบสามจุดสี่ นิ้วนะคะ สัดส่วน สิบหกต่อ สิบ ค่ะ ความละเอียดนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล Full เอช ดี ค่ะ แล้วก็พื้นผิวนะคะ ก็จะเป็นกระจกค่ะ รองรับการทัชสกรีนนะคะ ได้ สิบ จุดพร้อมๆกันเลย นอกจากนี้นะคะ ยังรองรับการดูภาพ ดูวิดีโอเล่นเกมได้อย่างไหลลื่นเลยค่ะ บานพับของเขานะคะ จะเป็น สอง แกนค่ะ ดูแข็งแรงกว่ารุ่นก่อนๆนะคะ รวมถึงสามารถกางได้ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ จะพรีเซนต์งานนะคะ ทำงานกลุ่มกับเพื่อน หรือแบ่งกันดูหน้าจอก็สามารถทำได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ส่วนสเปคของหน้าจอนะคะ เรียกได้ว่าเป็นหน้าจอโน้ตบุ๊กที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ให้ค่าขอบเขตสี เอส อาร์ จี บี ค่ะ อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนค่า Adobe อาร์ จี บี เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จึงได้ประสิทธิภาพของหน้าจอที่ดีสีสันสดใสนะคะ เหมาะกับงานในระดับมืออาชีพเลยค่ะ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ ด้านซ้ายนะคะ ก็จะมี Type A ค่ะ เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง นะคะ หนึ่ง พอร์ตค่ะ แล้วก็ Thunderbolt สี่ นะคะ Type C สอง พอร์ตค่ะ ส่วนด้านขวานะคะ ก็จะมีพอร์ต Headphone ค่ะ สามจุดห้า มิลนะ สามารถเสียบได้ทั้ง Headphone หรือว่าไมค์เลยนะคะ ในพอร์ตเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีช่องใส่ Micro เอส ดี card นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเพิ่มความจุของเครื่องนะคะ รวมไปถึง ยู เอส บี Type C นะคะ สามจุดสอง ค่ะ หนึ่ง พอร์ตค่ะ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดนะคะ กล้องเว็บแคมนั่นเองค่ะ ก่อนจะไปดูเรื่องสเปคนะคะ คิมขอบอกก่อนเลยนะ ว่าเจ้าตัว เอ็ม เอส ไอ Summit อี สิบสาม Flip Evo นี้นะคะ เขาได้ผ่านมาตรฐานค่ะของ Intel EVO แล้วด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเครื่องคอมเครื่องไหนนะ หรือว่าโน้ตบุ๊กเครื่องไหนนะคะ ผ่านมาตรฐานเข้มงวดของ Intel ค่ะ เพื่อนๆสบายใจได้เลยนะ ว่าเพื่อนๆจะสามารถใช้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องการเปิดไม่ติดหรือแบตหมดไวนั่นเองค่ะ โน้ตบุ๊กตัวนี้นะคะ เป็นโน้ตบุ๊กที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ ที่มาพร้อมกับชิปประมวลผล Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด และ Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งหนึ่งแปดห้า จี เจ็ด นั่นเองนะคะ สถาปัตยกรรม Tiger Lake ที่ สิบ นาโนเมตรค่ะ Super Fin ค่ะ ทำงานแบบ สี่ Core แปด Thread ด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมี เอ ไอ ในตัวนะ ที่จะช่วยประมวลผลบางโปรแกรมค่ะ แล้วก็ให้ความแรงที่ทรงพลังเทียบเท่ากับ Core ไอ สิบ เอช เลยค่ะและเจ้าตัวนี้นะคะมาพร้อมกับการ์ดจอ On Chip ค่ะ Intel Iris เอ็กซ์ อี Graphics นะคะ ซึ่งแรงมากๆเลยค่ะในการใช้งานทั่วๆไป มีที่เก็บข้อมูลนะคะ การติดตั้ง เอส เอส ดี แบบ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี ค่ะ โดยตามสเปคนะคะ ก็ติดตั้งมาแล้ว เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง จิกนะคะ กับ หนึ่ง เทเลไบต์ ในส่วนของ แรม นะคะ มีให้เลือกค่ะ ก็คือ สิบหก จิกนะคะ กับ สามสิบสอง จิกนั่นเองค่ะ Wi-Fi นะคะ หก อี ค่ะ Bluetooth ห้าจุดสอง นะคะ แบตเตอรี่ สี่ เซลล์ เจ็ดสิบ วัตต์ค่ะ ซึ่งแบตขนาดนี้นะคะ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กสักเครื่องค่ะ ที่ให้ความสะดวกในเรื่องของการพกพานะคะ มีความพรีเมียม high-end นะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังครอบคลุมการใช้งานทั่วไปนะ รวมไปถึงเป็นแท็บเล็ตที่สามารถใช้งานได้ง่าย มีความปลอดภัยกับตัวเครื่อง ครีมขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ เอ็ม เอส ไอ Summit อี สิบสาม Flip Evo นั่นเองค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ รุ่นนี้ค่ะ เป็น Core ไอ ห้า นะคะ แรม สิบหก จิกค่ะ เอส เอส ดี นะคะ ห้าร้อยสิบสอง จิก ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น Core ไอ เจ็ด นั่นเองนะคะ แรม สามสิบสอง จิกค่ะ แล้วก็ เอส เอส ดี นะคะ หนึ่ง เทเลไบต์ ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชันของ เจ ไอ บี สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และก็ข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ